ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะครับ ผมเนี่ยได้มาสอบโอเน็ตนะครับ ที่โรงเรียนลำไพนะครับนะ วันนี้เนี่ยเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศการสอบเนี่ย ถือว่ามีความคึกคื้นมากนะครับนะ นี่นะครับ นี่ นี่ นะ
อาจารย์
ถือว่าทุกคนเนี่ย อยากที่จะสอบกันจริง ๆ นะครับ นี่นะครับ
โดยเฉพาะวิชาภาษาไทย
ใช่ใช่โดยเฉพาะวิชาภาษาไทยนะครับ มีคนอยากสอบเยอะจริง ๆ ครับ นะ ทางโรงเรียนเรานะครับ สถานที่สอบเนี่ย มีความสุขนะ ใครใครที่สอบเนี่ยเขาจะประสบแต่ความสุขเขาจะ